มามามาขึ้นมาขึ้นมาแล้วครับนี่ โอ้ยต้มปลาเสื่อมต้มปลากดเนาะ แซ่บๆแล้วเฮ็ดอยู่เก็ดกินกันครับ นี่ อันนี้เป็นก้อย ก้อยปลาสดๆแซ่บๆกินนำกัน เครื่องเฮาก็มีพร้อมเบิด ต้มปลากดต้มปลาเสื่อมใหญ่ๆ สุดยอดเนาะครับ นี่หม้อต้ม ตอนปลากด ปลาเสื่อมใหญ่
ลงไปนู่น
นี่แหละทีมงานเฮาทีมงานไทบ้านทั้งนั้นล่ะนี่ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนำกันนี่พานมิตร มอม
แต่พอดีตรงที่พ่อ
เดี๋ยวให้พันมิตรซิมจักหน่อย
ได้ได้ใช่ไอ้อันนี้พ่อน้อยบ่ล่ะพ่อ
เป็นมาบ้านจะ
สดเอาบ่
อืม
กินเด้ หนาอุรถมึง
อืม
กลาง
ขาดยังบ่
กายคนกินอ่ะ
ขาดคนกิน
โอ้ยบ่ได้กินง่ายหรอก
อืม
ลงไว้
ไอ้ส่วนเฮาสิปิ้งกินแซ่บๆกันเนาะ
ใจ
แม่นว่าพะนอก
เออ ค่อยๆไป ตรงผมมีไม้ก็ขึ้นหายใจ
เก็บเป็น
เบิ่งปิ้งปลากดปลาเสื่อมใหญ่เลยล่ะครับ ปิ้งกินแซ่บๆกันมื้อนี้
ต้มด้วยเสียโอ้ยต้มปลาคอใหญ่หมดแล้วเว้ย
โอ้ยให้มันไปเที่ยวก่อนเนาะ
เอ้ยปิ้งปลากด ไฟพับพับพับเลยครับ
ดีนะยังขาขาดอย่างหนึง อู้กี่ปลา
กะทิเฮ็ดอูล่ะที่แรกอันว่าไผมา เอาขี้บูซอยเนี่ยว่า หากินกินข้าวกันก่อน บ่เน่าดอกปลาเนี่ยเดี๋ยวข่อยจัดการเองเบิดล่ะทุกมื้อไอ้พวกมื้อนี่ เอาอีหลี
เอา ว่าสิว่าจังได
ปลาทั้งเบิดเฮาก็ได้ประมาณนี้ล่ะครับ ก็หาอยู่หากินกันไปเนาะสูบหลุมมื้อนี้ น่ะปังแน่นี่ อานางน้อยแน่น่ะน้อมแน่ครับก็มาซอยกันคัด สุดยอดแล้วครับ
โอ้ มึงถ่ายรูปมึงลงเฟซบ่เหี้ยนี่ ใจบ่เด้อ
นี่ปลากีเดิด
แต่ปะอีไทยเอามาใส่
ปลากีเดิดไอ้แยกไว้ครับก็มีแต่ตัวงามๆ อันนี้เป็นปลาตอง
ตองอย่างเดียว
ปลาตองอย่างเดียวครับถังนี่โอ้ได้เป็นถังๆเลยครับนี่
กูบอกว่าเอาปลาตัวนี้ไปปิ้งเนี่ยนะ
โอ้เขาปิ้งหลายแล้ว
ปิ้งละ
ใส่ถุงอยู่ ใส่ถุงว่าสิเอามาย่างก็มาก้อย เว้ยมัน บ่ดีละ โอเค
มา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 กินน้ำกันเด้อครับ
โอ้ จวดนี่เบิ่ง
ชวด
เบิ่งดีนี่อื
ดื้อ
ม
พันมีพันมีนี่ตักต้มออกแล้วพันมีตักต้มออกแล้ว
ขอกินหน่อย
ช่วยมาดิ
ถ้วยมาตักแบ่งเอาลูก
ปลายังนี่
ปลากด
โอ้โห
ต้มปลากดปลาเสื่อมทั้งนั้นแหละครับ
ปรากฏกับปลาเสื่อมอืม
อันนั้นก็เป็นก้อย ก้อยปลาอีไทย
เหี่ยวเลยเนาะ
กระติกข้าวเหนียวพร้อมเบิดแล้วครับ
อืม
กินอยู่เถียงหน้าเฮานะมื้อนี้ ทางนี้พันนอกก็ปิ้งปลาอยู่พันนอกนี่แบบผมบอกได้เลยว่าพันนอกนี่มือมืออาชีพสุดยอดแล้วครับ มืออาชีพ งานได้เรื่องแบบ
ตัวขี้บน
นอกปลาสู่ปลานี่อย่าไปขาดพันนอกเลยล่ะ
ขี้บนบ่ขี้บน
อืมหมดหน้า
เกี่ยวน้ำปลาเราก็สุดยอดนี่กับปิ้งปลา
ขาดแต่ข้าวคั่ว
เอาเกลือ
ใส่อยู่บ่ข้าวคั่ว
นี่
ใส่อยู่บ่ เขา
นะจ๊ะ
ข่อยว่าอีสานนี่
ปิ้งปลาเฮาก็หอมคักพี่น้องเอ้ยปิ้งปลาขาวปลาเสื่อม
ว่าทางไป
มามามากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย นี่นี่ ลาบก้อย ต้มปลาเฮาพร้อมหมดทุกอย่าง เจียวน้ำปลาทั้งบน ผ่านมิด
ไข่ก็มี
ผ่านปู
เอาอีกแล้ว
นี่เสี้ยนเฮา
อย่าเด้อ
เสี้ยนเฮาเบิด
เอาหยิบถุงหน่อยเนี่ย
สุดยอดแล้วครับมา
บ่าวเทพหยิบถุงถุง
บ่อยาก บ่อยากเป็นดารานะ
อืม
ออมออมเห็น
ออมเห็นว่าสั่นโอ้ย ออมไก่ก็ว่าออมเห็นเนาะมามากินข้าวนำกันมา
ออมไก่
แซ่บๆจวดๆแล้วมื้อนี้ อยู่ไกลอยู่ไกลเนาะสูบปลามาเฮาก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่แหละครับ
มันสุก มันสุกแล้ว มันบ่ฮู้ดอกมันเหนื่อยหยัง
สุดยอดแล้วครับมื้อนี้
ไผ ไม่ใช่นั่น
เอาปุ๋ยไว้พอ
โอ้